สวัสดีค่ะ แตก 36 ล้าน เศรษฐีใหม่นครสวรรค์ รวยคนเดียว 6 ใบ อดได้ยินเสียงเพราะให้เบอร์ผิด แตก 36 ล้าน เศรษฐีใหม่นครสวรรค์ รวยคนเดียว 6 ใบ อดได้ยินเสียงเพราะให้เบอร์ผิด เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 1 กรกฎาคม 68 กองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 68 รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 949246 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวได้แก่หมายเลข 680 169 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวได้แก่หมายเลข 918 261 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวได้แก่หมายเลข 91 ภายหลังจากผลรางวัลทั้งหมดถูกประกาศออกไปเจ้าหน้าที่ลอตเตอรี่พลัสได้นำลอตเตอรี่ใบจริงจากตู้เซฟทั้งหมด 1 ใบมาโชว์กลางไลฟ์ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาที 1 วินาที ซึ่งก็มีทั้งผู้สมหวังและผิดหวังจากการออกรางวัลในงวดนี้ ในส่วนของผู้ถูกรางวัลลอตเตอรี่พลัสทางน็อตพันธวัฒน์ได้โทรไปแสดงความยินดีกับผู้โชคดี โดยงวดนี้มีผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 กับลอตเตอรี่พลัสเพียงคนเดียว 6 ใบได้รับเงินรางวัล 36 ล้านบาท ซึ่งผู้โชคดีคนดังกล่าวคือคุณนัทจากจังหวัดนครสวรรค์ หลังจากคุณน็อตได้โทรไปแสดงความยินดีกับคุณนัทผู้โชคดีจากจังหวัดนครสวรรค์ โดยคุณน็อตพยายามติดต่อคุณนัทแต่พบว่าคุณนัทให้เบอร์โทรผิดมา จึงทำให้ไม่สามารถติดต่อได้ แล้วคุณน็อตยังบอกอีกว่าสำหรับใครที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรงวดหน้ายังมี แต่ว่าการซื้อลอตเตอรี่ต้องซื้อให้พอดีอย่าซื้อเยอะ อย่าต้องให้เดือดร้อนตัวเอง นอกจากนี้ทางลอตเตอรี่พลัสได้เชิญคุณจตุรงค์โพธารามหรือลุงลงมาร่วมประกาศรางวัลให้กับผู้โชคดีในครั้งนี้ด้วย และยังมีมาสคอตจิตลิศหยิบโชคมาเต้นโชว์ความน่ารักสดใสในการประกาศรางวัลครั้งนี้อีกด้วย ยินดีกับผู้โชคดีด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ